หาดใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันมีทุกอย่างแต่มันก็นานมาละมันถูกบดบังบดบังด้วยความเสื่อมโทรมบดบังด้วยการไม่ใส่ใจหรือบดบังด้วยของดีจากที่อื่นแต่ก่อนเนี่ยคนหาดใหญ่ไม่ค่อยไปเที่ยวที่อื่นนะคนที่อื่นจะมาเที่ยวหาดใหญ่มาเที่ยวบ้านเราเราขาดการโปรโมทแค่นั้นเองเรารู้กันมานานแล้ว นานจนกระทั่งเราลืมมันไปหมดแล้วอันที่จริงสิ่งพิเศษที่ถูกลืมอ่ะก็คือวัฒนธรรมการกินของเราอ่ะเมืองเรามีทั้งคนใต้คนเชื้อสายจีนพี่น้องมุสลิมเรามีอาหารหลากหลายรูปแบบมากมากกว่าที่อื่นๆ
อาหารมันเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งอะที่ที่คนที่นี่ทำอาหารจะแตกต่างจากที่อื่น เราเป็นเมืองที่ติดทะเล เราจะมีทรัพยากรทะเลของสดๆมาก บวกกับเรามีคนจีนอยู่มาก แล้วคนจีนเนี่ยเป็นคนจีนที่ทำอาหารเก่งอร่อย ถ้าถามว่าในประเทศไทยผมมองว่ามีแค่สองที่นี่เอง คือแถวเยาวราชกับที่หาดใหญ่แค่นั้นเองที่ทำอาหารอร่อย
คือปกติอะค่ะอยู่กรุงเทพเนี่ยก็เป็นคนชอบกินอยู่แล้วเป็นคนตระเวนหาของกินอยู่แล้วพอมาหาดใหญ่เนี่ยก็คือเอ่อลองหารีวิวลองหาข้อมูลต่างๆอะค่ะก็ก็พบว่าแบบเออมีร้านอาหารเก่าแก่มีร้านอาหารที่แบบว่าน่าสนใจเยอะมากแล้วก็มีความหลากหลายทางเชื้อชาติเลยทำให้มีความหลากหลายทางประเภทของอาหารด้วยคือจะมีทั้งอาหารมุสลิมที่เด่นนะคะแล้วก็อาหารจีนอาหารมาเลย์อาหารไทยอาหารใต้มันเยอะมากแล้วมันก็อร่อยทุกอย่างอะค่ะแม้แบบโรตีอะไรเงี้ยค่ะตอนกลางคืนก็มีให้ทานชาชักนี่คือแบบว่าตอนเช้าเขาก็ทานกันตอนกลางคืนดึกแล้วสี่ห้าทุ่มก็ยังทานกันบะกุแตหรือว่าหมี่ฮกเกี้ยนเนี่ยกรุงเทพไม่ค่อยได้ทานนะคะแต่พอพอมาทานที่นี่แล้วอะรู้สึกว่าชอบมากคือรสชาติเข้มข้นอะค่ะรู้สึกว่าแบบมันแท้จริงๆมันคือต้นตำรับจริงๆอะไรเงี้ยค่ะข้าวเหนียวไก่ทอดเนี่ยจริงๆอะรากเหง้าหรือว่าต้นตำรับเนี่ยคืออยู่ที่หาดใหญ่ใช่ไหมคะแต่ว่ากลับไปดังที่ที่กรุงเทพหรือว่าเมืองอื่นๆทั้งๆที่ที่เนี่ยค่ะเป็นต้นตำรับเลยแล้วมันอร่อยมากแล้วมันไม่เหมือนไม่เหมือนที่กรุงเทพเลยอะค่ะ
แบบของกินมันคือ signature ของหาดใหญ่ที่แบบว่าต้องมากินของหาดใหญ่ก่อนอะไรเงี้ยแบบมีเพื่อนมาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะก็แบบว่าเออเพื่อนก็จะถามโฟกตลอดว่าเอ้ยโฟกแบบมีที่ไหนแบบว่าอร่อยอร่อยบ้างอะไรเงี้ยแบบช่วยแนะนำหน่อยหรือว่าช่วยพาไปหน่อยอะไรเงี้ยก่อนที่จะกลับบ้านคือแบบถ้าชั่งน้ำหนักก็คือน้ำหนักขึ้นกับทุกคนอะไรเงี้ยแบบเป็นอะไรที่แบบว่าโหแบบคือรู้เลยอะว่าแบบมันของกินที่นี่คือมีอิทธิพลต่อเพื่อนๆมากว่าแบบเอ้ยมันอร่อยจริงๆนะอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ในความคิดของแปมนะคะตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่าหาดใหญ่เป็นแหล่งของการศึกษาแหล่งของโรงพยาบาลหรือว่าแหล่งของการทำธุรกิจแต่จริงๆแล้วอ่ะที่เนี่ยคือแหล่งของอาหารเลยนะคะมันเป็นขุมทรัพย์ที่แบบว่าอยากให้คนต่างจังหวัดคนต่างพื้นที่ได้ลองเข้ามาทานดูเพราะว่าที่เนี่ยมีของดีจริงๆแต่ว่าไม่ค่อยมีคนรู้
เรามีของดีที่ถูกลืม เราจะประชาสัมพันธ์มันทำแอปพลิเคชันแนะนำร้านอาหาร บอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ของแต่ละร้านที่ผ่านมา เรามีรูปแบบมีทริปแนะนำการเที่ยวเลย ทุกคนที่มาเนี่ยรู้ว่าต้องไปที่ไหน รู้จักหาดใหญ่มากขึ้น รู้ว่าหาดใหญ่มันสุดยอดแค่ไหนทำให้ใครๆก็อยากมา มาเที่ยวมากินมาอยู่ที่นี่ ไม่ใช่เป็นเมืองทางผ่าน อาหารหาดใหญ่ แลนด์มาร์คของเรา